และลมแดดฝนทนทิ้งฝั่งต้องฝืนใจหวังยั่งยืนนามนาวีที่เราบูชา
โรงเรียนนายเรือเป็นสถาบันผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักของกองทัพเรือ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานมากกว่าศตวรรษ โดยมีจุดเริ่มต้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2433 ในขณะนั้นคือโรงเรียนสอนวิชาทหารเรือ เป็นหน่วยขึ้นตรงกรมทหารเรือ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2438 กรมทหารเรือได้ขออัตราโรงเรียนนายเรือ และโรงเรียนนายร้อยของทหารเรือเป็นครั้งแรก และต่อมาเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2443 โรงเรียนนายเรือมีสถานที่ตั้งครั้งแรกอยู่ที่สวนนันทอุทยาน และใช้เรือหลวงมูรธาวสิทธิสวัสดิ์เรือปืนชั้นเรือพาลีรั้งทวีป และเรือสุครีบคลองเมืองสำหรับฝึกหัดศึกษา ซึ่งโรงเรียนนายเรือยังมีสถานที่เรียนแบบชั่วคราว และการเรียนการสอนอย่างต้องพึ่งพาชาวต่างชาติทำให้ยังขาดทักษะความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพทหารเรือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรส เสด็จไปทรงศึกษาวิชาการทหารเรือณประเทศอังกฤษ ภายหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือแล้ว ทรงกลับมารับราชการในกรมทหารเรือ และทรงมีพระกรุณาธิคุณด้านต่างๆ เป็นอย่างมาก ต่อการวางรากฐานของกองทัพเรือ ในปีพุทธศักราช 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2448 พลเรือตรีพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ รองผู้บัญชาการกรมทหารเรือ ทรงรับตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรืออีกตำแหน่งหนึ่ง พระองค์ทรงมีจุดประสงค์อันแรงกล้าที่จะฝึกให้ทหารเรือไทยเดินเรือทะเลได้อย่างชาวต่างประเทศ และสามารถทำการรบทางเรือได้ พระองค์ทรงเป็นครูสอนนักเรียนในเรือ และริเริ่มการใช้ระบบการปกครองในเรือรบ โดยการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับนักเรียนชั้นสูง เป็นผู้บังคับบัญชารองลงมา นอกจากนี้ยังทรงจัดเพิ่มวิชาสำคัญสำหรับชาวเรือขึ้น เพื่อให้สำเร็จการศึกษาสามารถเดินเรือทางไกลในทะเลน้ำลึกได้ คือวิชาดาราศาสตร์ ตรีโกณมิติ อุทกศาสตร์ เดินเรือ การเรือ แผนที่ เรขาคณิต พีชคณิต และภาษาอังกฤษ และต่อมาพระองค์ทรงนำนักเรียนในเรือออกฝึกภาคทะเลต่างประเทศ โดยเรือหลวงมกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นการอวดธงราชนาวีในต่างประเทศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และนับเป็นเกียรติแก่ทหารเรือไทย เพราะย่อมทราบกันทั่วไปว่าชาติที่เป็นเอกราชเท่านั้น จึงจะมีธงราชนาวีของตนเองได้ทำให้การทหารเรือของไทยเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ กองทัพเรือจึงได้ขนานนามว่าองค์บิดาของทหารเรือไทย ต่อมาในวันอังคารที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคเพื่อทรงเปิดโรงเรียนนายเรือกับได้ลงลายพระราชหัตถเลขาในสมุดเยี่ยมของโรงเรียนเป็นข้อความประวัติศาสตร์ว่า วันที่ 20 พฤศจิกายน ร.ศ. 125 เราจุฬาลงกรณ์ ปร.ได้มาเปิดโรงเรียนนี้มีความปลื้มใจซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้วจะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า การเสด็จพระราชดำเนินเปิดโรงเรียนนายเรือในครั้งนั้นถือเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์การทหารเรือสยามอย่างรากเกียรติยศและภาระหน้าที่ของทหารเรือตั้งแต่นั้น ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ในปีพุทธศักราช 2487 โรงเรียนนายเรือจำเป็นต้องย้ายจากพระราชวังเดิมไปยังพื้นที่สัตหีบณบริเวณตำบลเกร็ดแก้วทั้งนี้เนื่องจากมีการโจมตีทางอากาศในบริเวณบางกอกน้อยซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในขณะนั้นจนกระทั่งสงครามยุติลงเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2495 กระทรวงกลาโหมอนุมัติให้ย้ายโรงเรียนนายเรือจากตำบลเกร็ดแก้วจังหวัดชลบุรีมาตั้งอยู่ที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือจังหวัดสมุทรปราการและย้ายโรงเรียนชุมพลทหารเรือไปอยู่เกร็ดแก้วแทนโดยเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2495 โรงเรียนนายเรือได้ย้ายสถานที่ตั้งแห่งใหม่และเปิดการศึกษาณปากน้ำเจ้าพระยาตำบลบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการมีเนื้อที่ 137 ไร่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2506 กองทัพเรืออนุมัติให้โรงเรียนนายเรือที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการเป็นที่ตั้งโรงเรียนเป็นการถาวรแล้วจึงได้มีการก่อสร้างอาคารต่างๆเพื่อรองรับการศึกษาเล่าเรียนของนักเรียนนายเรือในสมัยพลเรือเอกสวัสดิ์ภูติอนันต์เป็นผู้บัญชาการทหารเรือ ต่อมาในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 มีพิธีวางศิลาฤกษ์และเปิดอาคารเรียนใหม่หลังแรกของโรงเรียนนายเรือปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันโรงเรียนนายเรือได้รับการพัฒนาอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกและคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่มาตามลำดับเพื่อให้สามารถรองรับการผลิตนายทหารเรือที่มีคุณภาพและเหมาะสมต่อบริบททางสังคมเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นอกจากนั้นในปีนี้ซึ่งนับเป็นปีมหามงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โรงเรียนนายเรือได้จัดนักเรียนนายเรือเข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2567 รวมทั้งจัดกำลังพลโรงเรียนนายเรือเป็นกำลังพลฝีพายเรือพระราชพิธี ร่วมในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคไปในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ถือเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่งของโรงเรียนนายเรือ ตลอดระยะเวลาของการใช้ชีวิตในโรงเรียนนายเรือ นักเรียนนายเรือทุกคนต้องทำการศึกษาวิชาการ การฝึกฝนวิชาชีพทหารเรือ ควบคู่กับการปลูกฝังระเบียบวินัย คุณลักษณะผู้นำ ความรับผิดชอบ และถูกหล่อหลอมจิตวิญญาณทหารเรือ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือในภารกิจต่างๆ เพื่ออธิปไตยของชาติและความสงบสุขของประชาชนชาวไทย ให้สมกับเป็นทหารของชาติ ทหารของพระราชา และทหารของประชาชน ดังปรัชญาของโรงเรียนนายเรือที่ว่า แหล่งผลิตนายทหารเรือ อันเป็นรากแก้วของกองทัพเรือ และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนกองทัพเรือ ตามคำขวัญที่ว่า เทิดทูนสถาบัน ป้องกันรัฐ พัฒนาชาติ ราชศรัทธา เพื่อส่งต่อคุณค่าต่อสังคมในการเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ